แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ฮะสสภูมิใจไทยนำโดยหัวหน้าพรรคนายอนุทินชาญวีรกูล วันนี้นำสสยื่นร่างพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ แล้วก็ร่างพระราชบัญญัติเทศบาล ยื่นต่อรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ก็คือคุณภราดรปริศนานันทกุล ตามที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้คือปมก็คือมันมีแนวคำตัดสินของศาลปกครอง หลังจากนี้ถ้าหากเขตไหนนะเป็นเขต เทศบาลนะตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องยกเลิกภายในเวลาเท่านี้ ทีนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เห็นแนวทางที่อยากจะให้ ดำรงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ต่อไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการเสนอแก้กฎหมาย เดี๋ยวลองไปฟังฮะว่าเนื้อหาสาระที่ยื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ถึงเจตนารมณ์หลักก็คือเราต้องการที่จะ ให้ยังมีการคงไว้ซึ่ง ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขต เทศบาล เมืองนะครับ ซึ่งมันจะได้ไม่มีข้อขัดแย้ง กับพรบที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่า ถึงแม้ว่าจะมี การ กระจายอำนาจนะครับ มีการ เลือกตั้ง ผู้บริหาร ท้องถิ่นแล้วเนี่ย ในเทศบาลเมืองนะครับ ก็กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังคง อยู่ต่อไป เพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านคือผู้ที่ มีความใกล้ชิด สามารถดูแลสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชนได้นะครับเจตนารมณ์หลัก
นี่เป็นการดำเนินการของพรรคภูมิใจไทยวันนี้นะฮะหัวหน้าพรรคเนี่ยก็บอกว่าก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นๆ
ค่ะ
แต่ว่าการพิจารณาก็คงต้องรอสมัยประชุมครั้งถัดไปก็คือเดือนธันวาคม
ค่ะ
นะนี่ก็ต้องแก้กฎหมาย2ฉบับเพื่อคงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาไว้นะในพื้นที่ที่จะยกระดับเป็นเทศบาลเมืองต่างๆนานา
อ่ะเดี๋ยวรอธันวาคมอีกทีหนึ่งนะคะ